คราวนี้มาดูกันต่อนะ ยังอยู่ในวิชาชีวะนะ การสังเคราะห์แสงนะปฏิกิริยาใช้แสงนะ แต่ว่าพี่ส่ายพูดถึงแบบเป็นวัฏจักรนะครับ มาดูนี่ แบบเป็นวัฏจักรเป็นแบบนี้ อ่าน้องดูภาพนี้เนี่ย เป็นภาพเดิมเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ แต่ว่าพี่ส่ายก็เอาภาพที่มันไม่ได้พูดถึงเรื่องของเยื่อไทลาคอยด์ละ เอามาดูหลักการกัน น้องดูหลักการนี่นะ เดี๋ยวพี่จะไล่ภาพนี้ฟังใหม่นะครับ เดี๋ยวพี่จะทวนปฏิกิริยาการใช้แสงอีกรอบหนึ่ง ก็คือแสงเนี่ยนะครับมันไปกระทบใช่ไหม แสงมันไปกระทบอ่าพวกรงวัตถุใช่ไหมครับ ทั้ง สอง ระบบแสงเลยทั้งระบบแสง สอง กับระบบแสง หนึ่ง โอเค แล้วก็ส่งพลังงานไปที่ reaction center โอเคไหมอิเล็กตรอนก็หลุดออกไป โอเคป่ะ พออิเล็กตรอนหลุดพี่ส่ายก็บอกแล้วว่ามันจะหลุดไปพร้อม ๆ กันทั้ง สอง ระบบแสงนี่แหละ แต่ว่าในระบบแสงหนึ่งเนี่ยน้ำเดือดร้อนเลย น้ำต้องมีการให้อิเล็กตรอนมาแทนที่ ก็เลยแตกตัวเป็นแก๊สออกซิเจนกับโปรไลโปรตอน โอเคป่ะ โปรตอนตัวนี้ก็จะอยู่ในไทลาคอยด์ลูเมนนะในช่องว่างของเยื่อไทลาคอยด์นั่นแหละ โอเค อิเล็กตรอนตัวนี้ก็เคลื่อนที่ผ่านไปครับ ไปผ่านพลาสโตควิโนน ผ่านไปที่ไซโตโครม บี ซิก เอฟ complex โอเคนะ จากนั้นเนี่ยขณะที่มันผ่านไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการดันโปรตอนจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาข้างในทำให้เกิดการสะสมของโปรตอน โอเคไหม โปรตอนนี้ก็จะไปผ่าน เอ ที พี ซินไล synthase เกิดเป็น A อะไร เอ ที พี จบปะโอเคนะจำชื่อไหม photophosphorylation กระบวนการนี้ โอเค อิเล็กตรอนตัวที่หลุดจากระบบแสง หนึ่ง มันก็จะไปที่ตัวรับเรียกว่าเฟอริดอกซินตัวเนี้ย แล้วก็นำไปรวมกับ เอ็น เอ ดี พี พี บวกถูกไหมครับ ก็กลายเป็น เอ็น เอ ดี พี พี เอช โอเคป่ะ มีไฮโดรเจนโปรตอนด้วยนะ โอเค แล้วก็ส่งไปที่เคลวินในปฏิกิริยาการตรึงคาร์บอน แบบนี้เนี่ยเรียกว่าแบบไม่เป็นวัฏจักร แล้วมาดูว่าแบบเป็นวัฏจักรเป็นยังไงง่ายนิดเดียว ฟังนะ ถ้าเมื่อไหร่น้องฟังนะ ไอ้ตัวนี้มาจากไหนรู้ไหม ไอ้ตัวนี้เนี่ยมาจากว่าจากเคลวิน เคลวินมันทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะส่งตรงนี้กลับมา พอส่งกลับมาปุ๊บถ้ากลับมาถ้า เอ็น เอ ดี พี บวกเนี่ยวนกลับมาไม่ทัน ไม่ทันอิเล็กตรอนตัวที่หลุดออกมาตรงนี้เนี่ยก็เหงาเลยใช่ไหมเฟอริดอกซินเนี่ยมันก็จะไม่เอาอิเล็กตรอนไว้ในตัวเอง เฟอริดอกซินก็จะส่งกลับนะครับดูนะ ถ้าตัวนี้ไม่มี ฝั่งนี้ตัวนี้ไม่มี อิเล็กตรอนตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะไปที่พลาสโตคิวไลพลาสโตคิวโนนแล้วก็ไปผ่านไซโตโครม บี ซิก เอฟ complex แล้ววนกลับมานี่ แล้วก็ไปขับโปรตอนเข้ามา โอเค แล้วก็ขึ้นไปโดนกระตุ้น แสงก็มากระตุ้น อิเล็กตรอนก็ขึ้นไปใหม่ โอเคป่ะ แสงมากระตุ้นอิเล็กตรอนก็หลุดออกไปใหม่ ถ้าตัวนี้ยังมาไม่ทัน มันก็จะวนกลับไปที่พลาสโตคิวโนนผ่านไปไซโตโครม บี ซิก เอฟ ถูกไหมครับ แล้วก็ขับโปรตอนเข้ามาข้างใน โอเคนะ ผ่านไปที่พลาสโตไซยานินกลับมาที่เดิม ถ้าเมื่อไหร่ยังไม่มีอีก มันก็จะวนอย่างเงี้ยเห็นไหมวนอย่างเงี้ย อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าปฏิกิริยาแสงแบบเป็นวัฏจักร เพราะเนื่องจากว่า เอ็น เอ ดี พี บวกกับ H บวกเนี่ยจากวัฏจักรเคลวินเนี่ยมันมาไม่ทัน อิเล็กตรอนที่หลุดออกไปนะครับก็จะไปไม่ถึงเฟอริดอกซิน แต่จะวกกลับมาที่พลาสโตคิวโนน แล้วไปที่ไซโตโครม บี ซิก เอฟ complex ไปขับโปรตอนเข้ามา โปรตอนตัวนี้เข้ามาปุ๊บไปสร้าง A อะไร เอ ที พี เพื่อส่งไปที่ Calvin cycle โอเคป่ะ และนี่ก็ส่งต่อไปที่พลาสโตไซยานินนะครับไปแทนที่แล้ววนอย่างเงี้ยโอเคป่ะวนอย่างเงี้ย โอเคยังเอาละดังนั้นที่น้องควรจะต้องรู้คือว่าในกระบวนการนะครับปฏิกิริยาแสงแบบไม่เป็นวัฏจักรเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีการเกิดการแตกตัวของน้ำเพราะว่ามันวนกันอยู่แค่นี้เห็นไหมมันไม่เกี่ยวตรงนี้ ถ้าไม่เกี่ยวตรงนี้แปลว่ามันไม่ได้แก๊สออกอะไรอ่ามันไม่ได้ออกซิเจนโอเคนะจึงไม่เกิดออกซิเจนน้องสรุปอีกทีนะคือมันวนอยู่แค่นี้หลุดออกไปไม่มีตัวนี้มารับมันก็วนกลับมาตรงนี้มันก็อยู่แค่ส่วนนี้มันไม่เกี่ยวกับน้ำไม่เกี่ยวกับน้ำก็ไม่ได้ออกไลออกซิเจนดังนั้นจึงไม่เกิดโฟโตไลซิสไม่เกิดออกซิเจนโอเคป่ะแล้วเมื่อมันมาไม่ถึงตรงนี้มันก็ไม่ได้ เอ็น เอ ดี พี เอช แปลว่า เอ็น เอ ดี พี เอช ก็ไม่ได้แต่ที่มันได้แน่ๆคือการขับโปรตอนเข้ามาแล้วผ่านทางช่อง เอ ที พี synthase ก็ได้เป็น A อะไรได้ เอ ที พี ดังนั้นมันจึงได้แค่อะไรแค่ เอ ที พี จบไหมแค่นี้เอง เข้าใจนะนั้นที่น้องควรจะต้องรู้คือว่าถ้าเป็นปฏิกิริยาแสงแบบไม่เป็นวัฏจักรมันจะต้องใช้ระบบแสงสองกับระบบแสงหนึ่งเพราะว่ามันเคลื่อนที่แบบนี้ โอเคไหม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวัฏจักรนะครับมันจะวนอยู่แค่นี้ถ้ามันวนอยู่แค่นี้แปลว่ามันใช้แค่ระบบแสงอะไรระบบแสงหนึ่ง ได้และไม่ได้อะไรน้องต้องทบทวนกันซึ่งตัวคำถามคือตรงนี้น้องไม่เข้าใจอะไรไม่รู้แต่ต้องเปรียบเทียบได้เริ่ม การเปรียบเทียบก็คือว่าถ้าแบบไม่เป็นวัฏจักรกับแบบเป็นวัฏจักรต่างตรงไหนถ้าเป็นไม่เป็นวัฏจักรต้องใช้ระบบแสงทั้งสองจำไว้ โอเคนะเพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นวัฏจักรเนี่ยมันต้องวิ่ง ในเส้นทางแบบนี้ดูนะครับไม่เป็นวัฏจักรคือแสงมากระตุ้นปั้งเนี่ยแปลว่าเกี่ยวกับระบบแสงสองละ ไปปั้งปั้งอิเล็กตรอนมานี่เกี่ยวกับระบบแสงหนึ่งแปลว่าต้องใช้ทั้งระบบแสงสองและระบบแสงหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าแบบเป็นวัฏจักรวนแค่นี้ถูกไหมก็ใช้แค่ระบบแสงอะไร อ่าต้องใช้แค่ระบบแสงอะไรระบบแสงหนึ่งแก้นี้ด้วยนะใช้แค่ระบบแสงหนึ่งนะ โอเคนะต่อไป ระบบอ่าแบบไม่เป็นวัฏจักร มันเกี่ยวข้องกับระบบแสงสองถูกไหมครับต้องเกี่ยวกับน้ำแปลว่างานนี้นะต้องใช้โมเลกุลน้ำแต่ไอ้เป็นวัฏจักรมันเกิดแค่ตรงนี้มันไม่เกี่ยวกับน้ำก็ไม่ต้องใช้น้ำ โอเคปะ ถ้ามีการใช้น้ำต้องเกิดการผลิตออกซิเจนด้วยกระบวนการโฟโตไลซิส ถ้าไม่ใช้น้ำก็ไม่เกิดออกซิเจนเพราะไม่ต้องมีโฟโตไลซิส โอเคไหมครับ จากนั้นดูต่อ ถ้าเป็นแบบไม่เป็นวัฏจักรเปรี้ยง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 แปลว่าจะผลิตตัวนี้แน่นอน เอ็น เอ ดี พี เอช โอเค แต่ถ้าเป็นวัฏจักรคือวนอยู่แค่นี้ วนอยู่แค่นี้ มันก็จะไม่มาถึงตรงนี้ ก็จะไม่ผลิต เอ็น เอ ดี พี เอช แต่ไม่ว่าจะไม่เป็นหรือเป็นวัฏจักรดูดีๆอิเล็กตรอนวิ่งมาเปี้ยงเปี้ยงผ่านตรงนี้ก็จะมีการขับโปรตอนเข้ามาก็จะมีการสร้าง A อะไร เอ ที พี แบบเป็นวัฏจักรวนผ่านตรงนี้ก็จะมีการขับโปรตอนเข้ามาก็สร้าง A อะไร เอ ที พี เอ ที พี สร้างอยู่แล้วโอเคนี่คือทั้งหมดจบไหมแค่นี้เองนะก็จบไปเรียบร้อยในปริยาแสงแบบเป็นวัฏจักรนะครับก็ถัดจากนี้ไปก็จะเป็นปริยาการตรึงคาร์บอนเนาะซึ่งพี่จะพูดให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับ